มา ตา ทำไมไม่
ต่างกันได้เลยนะ หรือมารอด
สีและในคูบา
รูปายะตาเนนะ กัปปิ
ถ่ายรูปกับไก่ ไก่
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ผมทำได้แล้ว
เออ ได้อยู่ลูก อุ๊ย เดินเป็นเป็ดเลย ไม่มีช่องวาง ตื่นเต้น หันหน้ามาหน่อย สามคน เราเดินตรงคานไว้นะคะ
นะ
เราเดินตรงคานไว้นะคะ
มันมันก็จะตกแล้วก็จับให้ได้แบบ เฮ้ย
เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค
โอ้ ไหน เฮ้ยยังไม่เห็นครูบาเลย
นู่นไง นู่นไง ไป เดินไปอีกนิดนึง เดินไปอีกนิดนึง
ตากลัวเหรอ
เออ ตาแก่แล้วลูก
ยายยายไปถ่ายกับดอก
<laughs> ขิง ขิง
อ่าจบแล้วนี่
ใช่ โอ้ มีกล้องส่องด้วย
ไหนโอเค ไหนเห็นไหม
เห็นไหมอ่ะ
เฮ้ยต้องรอเหลียก่อน
โอ้ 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 เห็นอะไรเนี่ย <laughs>
ไหน
โอ้ย
อ้าว
เห็นไหมลูก เฮ้ย เอามือเข้าไปทำไม
มันมีเมาส์อ่ะ
มาแล้วนะคะ
ใส่ไปก่อนก็ใส่ไปก่อนอย่าไปสลัดก่อนสิบุกุล
ชุน น้องชุน หันหน้ามาหน่อย หนึ่ง สอง สาม <laughs>
ผมให้มาวางอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่แล้วกระถางหายไปไหน
เออพอผมมาใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็มีคนมาเททิ้ง แล้วเขาก็เหมือนพระ อุตส่าห์ให้เขาทองกินดีๆแล้วก็นั้นเขาก็เททองรั่วเรี่ยราด
เออใช่เสียดาย
เสียดายของครับบางทีอะ
เสียดายของ